หนุ่มน้อยชาวสหรัฐอเมริกานะครับชื่อว่าเชนมิสเลอร์นะครับถูกรางวัลนะครับลอตเตอรี่ใหญ่มากครับรางวัลใหญ่เลยคือ 450 ล้านเหรียญสหรัฐตกเป็นเงินไทยก็คือ 16,000 ล้านบาท โอ้พระเจ้า กูจะใช้ทำอะไรดีวะเนี่ย ด้วยการใช้แรงดึงดูดหรือ law of attraction ครับ หลายๆคนคุณคงเคยได้ยินนะครับ เรื่องของแรงดึงดูดว่าเอ๊ะความคิดของเราเนี่ยสามารถดึงดูดนะครับเรื่องราวดีๆ หรือเรื่องราวไม่ดีก็ได้นะครับ เข้ามาในชีวิตครับ เรามาดูครับว่าเรื่องนี้มันจะจริงหรือไม่จริงครับ จากที่ผมเนี่ยไปดูนะครับก็คือว่าหนุ่มน้อยชื่อว่าเชนมิสเลอร์นะครับเป็นชาวอเมริกาอายุ 22 ปีเท่านั้นเองนะครับถูกรางวัลลอตเตอรี่ 450 ล้านเหรียญสหรัฐ อย่างที่ผมบอกครับ 16,000 ล้านบาทพระเจ้าช่วยมึงรวยตั้งแต่อายุเด็กๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างดีครับนะฮะมีแฟนสวยนะครับท่องเที่ยวรอบโลกครับเขาบอกครับว่าเขาอะเป็นคนคิดบวกครับนะนี่ฮะต้องคิดอย่างนี้ฮะเขาเป็นคนคิดบวกครับเขาบอกว่านะครับในสัมภาษณ์เนี่ยที่ผมไปดูเนี่ยเขาจะใช้คำว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับเขาใช้คำนี้ top of the world เขา feel อย่างนั้นเลยนะครับนี่ฮะเป็นอันดับต้นต้นของโลกนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่เขาบอกครับ ถ้าเรา win ในหัว หมายถึงชนะในหัว ข้างนอกเราก็ win ครับ โอ้โหเป็นไงฮะ ที่สำคัญครับเขาจะไม่บ่นเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นเลยที่ไม่ดีนะครับนะเพราะการบ่นนะครับหลายๆ คนคงไม่ทราบว่าถ้าคุณเริ่มบ่นคุณก็เริ่มกลายเป็นเหยื่อสำหรับเหตุการณ์ หรือคนคนนั้นที่คุณบ่นไปแล้วว่าเพราะคุณถูกกระทำนะฮะดังนั้นครับนะเนี่ยฮะเอาวิธีการแบบนี้นะครับไปคิดในชีวิตครับ ผมบอกเลยว่าการจะถูกลอตเตอรี่เนี่ยนะครับหลายๆ คนเนี่ยนะครับที่นะครับถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆในอเมริกาเนี่ยนะครับจะใช้เวลาเป็นปีในการที่นะครับเขาจะใช้ความคิดแบบนี้ในการสร้าง mindset แบบนี้นะครับคิดบวกบ่อยๆดังนั้นครับวันนี้ครับคุณต้องเลือกเอาว่าละว่าชีวิตคุณจะเลือกคิดบวก หรือคิดลบดีนะครับเวลาคนที่บอกว่าเธออีโลกสวยเนี่ยนะครับคุณจะแคร์เขาดีไหมหรือคุณจะเลิกคิดบวกเพราะคำพูดน้ำลายราคาถูกของเขาไหมอยู่ที่คุณคิดครับ ผม Kim The Power Booster Man ครับเอาสิ่งนี้มาฝากครับ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้ว่าการคิดบวกนั้นนะครับ มันทำให้เกิด miracle ในชีวิตได้จริง ๆ ครับ